นักกฎหมายนะพวกนักกฎหมายมีทนายความมีผู้พิพากษามีอัยการหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารคุณเตย กับคนที่หนูจะ ไปได้นานแค่ไหนคะครู กับคนนี้อ๋อกับคนนี้หนูจะไปได้นานไหมคะคุณครู จากน้องเตยนะคะจากน้องเตยคนนี้หนูจะไปได้นานไหม ก็ไปได้นานอยู่ค่ะไปได้นานอยู่เราก็รู้จักปรับปรุงนะคะถ้าอันไหนไม่ถูกใจเขาไม่ถูกใจเราช่วยกันปรับปรุงช่วยกันแก้ไขช่วยกับจูนเข้าหากันนะคะก็ไปได้นานอยู่นะคะน้องเตยนะคะกับคนนี้น้องจะไปได้นานอยู่ก็ยินดีด้วยกับน้องเตยนะคะ ถามได้นะคะถามได้นะคะใครที่คุณครูดูดวงให้แล้วถ้ามีของขวัญส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กับหมอดูนะคะเนาะแล้วก็ ถ้าไม่พิมพ์น้อมรับน่ารักมากถ้า ไม่มีของขวัญก็กดติดตาม